สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตามเวลาอย่างเป็นทางการก็คือวันที่ สิบแปด แต่ว่าตามเวลาชาวบ้านก็คือกลางคืนวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ขณะนี้เลย หกทุ่มของวันที่ สิบเจ็ด มาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเศษๆก็ราวๆตีหนึ่งเศษๆนะครับ แต่ว่าถ้านับเวลาอย่างเป็นทางการก็คือวันที่ สิบแปด มิถุนายน เวลา ศูนย์หนึ่ง นาฬิกาเศษๆสว่างมานี้ก็จะเป็นกลางวันวันที่ สิบแปด ทั้งวัน วันนี้มาแจ้งข่าวพี่น้องอสมสองข่าวนะครับ ข่าวที่หนึ่งครับ โรคไข้เลือดออกระมัดระวังด้วยนะครับ ขณะนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก็มียุงเยอะขึ้นแล้ว เนื่องมาจาก เนื่องมาจากแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนี่ก็จะเยอะขึ้นนะครับ มีน้ำขังตามบริเวณบ้านกะโหลกกะลา โอ่งแตกไหแตกกระป๋องกะลาตามบริเวณบ้านฝนตกมาน้ำขัง มันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ให้ยุงไปวางไข่ เสร็จแล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นลูกน้ำยุงลาย ลูกน้ำยุงลายผ่านไปสัปดาห์หนึ่งก็เจริญเติบโตมาเป็นตัวแก่ยุงมากัดคน ก็มีมีโอกาสที่จะทำให้ไข้เลือดออกระบาดได้นะครับ นี่มันมาสาเหตุมาจากฤดูฝนนะครับ ยุงมันเยอะนะ ก็แจ้งข่าวให้พี่น้องอสมนะครับ ระมัดระวัง ระมัดระวังเนี่ยระมัดระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ อย่าให้ยุงลายกัดในตอนกลางวันนะครับ เพราะว่ายุงลายกัดกลางวันกลางคืนยุงลายไม่กัดตามทฤษฎีเขาว่าอย่างนั้น ยุงลายชอบกัดกลางวันนะ อสมก็ระมัดระวังตัวเองอย่าให้ยุงลายกัด ในขณะเดียวกันก็ระวังคนในครอบครัว ในขณะเดียวกันก็ให้ความรู้พี่น้องในหลังคาเรือนต่างๆ ตามที่พี่น้องอสมรับผิดชอบนั่นแหละครับ ให้เขารู้จักป้องกันตัวไม่ให้ยุงลายกัด ซึ่งขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขเขาแนะนำอย่างนี้นะครับ วิธีป้องกันตัวไม่ให้ยุงลายกัดเขาแนะนำนอนกลางมุ้งก็ว่ากันไป หรือไม่ก็หาครีมหายามาทากันยุงกัดประมาณนี้ก็จะช่วยป้องกันเรื่องยุงกัดได้นะครับ ในขณะที่การทำลายลูกน้ำยุงลายและการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ต่างๆนี่เนี่ยก็รณรงค์ให้ทำเป็นประจำทุกวันศุกร์ก็ว่ากันไปนะครับกำจัดลูกน้ำยุงลาย พบลูกน้ำที่ภาชนะใดต้องเททิ้งนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำทุกสัปดาห์ อันนี้เขาเรียกว่ากำจัดลูกน้ำยุงลาย ถ้ามีทรายเบสก็ใส่ไป ถ้ามีปลากินลูกน้ำก็ปล่อยลงไป อันนี้เขาเรียกว่ากำจัดลูกน้ำยุงลาย ส่วนการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ก็คือทำความสะอาดบริเวณบ้านนะ ไม่ให้มีกะโหลกกะลา กระป๋องกระแป๋งหงายตามบริเวณบ้าน ตามบริเวณบ้านครับขอไปครับ เก็บทำความสะอาดนะ เอาไปถมไปฝัง บริเวณบ้านสะอาดไม่มีแหล่งน้ำขังได้ มันก็ไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ส่วนในตัวบ้านอาจจะเป็นตุ่มห้องห้องน้ำน้ำใช้ ตุ่มน้ำกินที่ ที่รองน้ำฝนไว้อะไรก็แล้วแต่นะครับต้องปิดฝาให้มิดชิดป้องกันยุงไปไข่ใส่นะครับก็สรุปวิธีป้องกันไข้เลือดออกก็คือ อย่าให้ยุงลายกัดนะกำจัดลูกน้ำยุงลายทุกเจ็ดวัน ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายให้ไม่มีอยู่เสมอไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์อยู่เสมอทุกสัปดาห์ก็ว่ากันไปก็จะช่วยป้องกันไข้เลือดออกได้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งเป้าว่า เร่งรัดให้มีการดำเนินงานในทุกระดับ ป้องกันไม่ให้มีการป่วย จะให้ป่วยไม่เกิน เจ็ดหมื่น คนว่างั้น อ้าวมาดูว่าจะทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับผลงานอสมนี่แหละจะไปแนะนำพี่น้องชาวบ้านได้ขนาดไหนนะครับ นะไม่ให้เกิน เจ็ดหมื่น คนนะ แต่ขณะนี้ป่วยมาแล้วราวๆหมื่นกว่าแล้วนะอ่าหมื่นกว่าคนแล้ว หมื่นสามพัน กว่าคน ใกล้ๆ หมื่นสี่พัน แล้วหรือยัง หมื่นสี่พัน นะ เอาระมัดระวังกันครับไข้เลือดออกไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับระมัดระวังอันตรายทีเดียว ถึงกับเสียชีวิตได้นะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนำมาบอกมากล่าวกันว่า ป้องกันไข้เลือดออกก็ยังเป็นหน้าที่หลักของอสมในการชักชวนชี้นำให้พี่น้องประชาชนมาร่วมมือกำจัดลูกน้ำยุงลายทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ป้องกันตัวเองไม่ให้ยุงกัดอ้าวอันนี้เรื่องที่หนึ่งเล่าสู่กันฟังครับ เรื่องที่สองครับ หน้านี้มีเห็ดเยอะเกิดขึ้นเพราะเป็นฤดูฝน ก็ระมัดระวังเห็ดพิษด้วยนะครับการกินเห็ดพิษเข้าไปมีอันตรายถึงเสียชีวิตได้ถ้าหากว่ากินเข้าไปแล้วเกิดได้รับพิษจากเห็ดที่เป็นพิษนะครับเป็นเห็ดที่กินไม่ได้ ก็จะคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องไข้อะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นถ้าไปรักษาไม่ทันท่วงที หรือรักษาแล้วแต่มันเกิดมีอาการแทรกซ้อนในร่างกายนี่ก็เสียชีวิตได้ เพราะพิษของเห็ดเข้าไปในร่างกายไปทำลายอวัยวะในร่างกายไม่ว่าจะเป็นตับไต นะและอวัยวะอื่น ทำงานบกพร่องไปก็เกิดการบวมไตไตเสื่อมเนี่ยก็บวมตับวายตายได้โอ้มันทำให้ตายเสียชีวิตได้ง่ายๆครับกินเห็ดพิษเพราะฉะนั้นพี่น้องอสมจำไว้ถ้าเห็ดไหนไม่แน่ใจอย่าเก็บมาปรุงอาหารกินแค่นั้นนะครับเห็ดไหนที่รู้จักจึงเก็บมากินนะก็แนะนำพี่น้องชาวบ้านด้วยวันนี้มีข่าวมาเล่าฟังครับ ที่จังหวัดยโสธรมี ผู้เสียชีวิตจากการกินเห็ดพิษแล้วนะครับมีข่าวมีข่าวลงตามสื่อต่างๆก็จะขออนุญาตนำข่าวจาก ข่าวเจ็ดสีออนไลน์ที่เขาลงข่าวทางเว็บไซต์มาอ่านให้ฟังขออนุญาต อ่านข่าวจากช่องเจ็ดสี ให้พี่น้องอสมฟังดังต่อไปนี้ครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่สองที่มาแจ้งอสมค่ำคืนวันนี้ครับข่าวออนไลน์ เจ็ด เอส ดี ลงข่าวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด เขาบอกว่า สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด นายแพทย์วิทยารัตน เรืองโกวิทนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรได้ออกแถลงการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรกรณีพบผู้เสียชีวิตจากเหตุพิษคนที่สองปี สองห้าหกแปด ในพื้นที่จังหวัดยโสธร รายละเอียดครับตามที่จังหวัดยโสธรพบผู้เสียชีวิตจากการรับประทานเห็ดพิษเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกแปด ที่ผ่านมาจำนวนหนึ่งคนนะครับ ผู้เสียชีวิตเป็นเพศหญิงอายุ แปดสิบสี่ ปีมีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูงวัณโรคและโรคไตเรื้อรังระยะที่สามประวัติการเจ็บป่วยเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกา ผู้เสียชีวิตรับประทานแกงและ นึ่งเห็ดรวม พร้อมกับลูกชาย ซึ่งได้นำซึ่งได้นำเห็ดมาจากเพื่อนบ้าน และญาติที่ไปเก็บในป่าในพื้นที่ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรชื่อเห็ดที่ชาวบ้านเรียกคือเห็ดอิตัน เห็ดอังนก หรือเห็ดทาน และเห็ดที่เก็บจากวัดป่าหลังหมู่บ้าน โดยชื่อที่ชาวบ้านเรียกชื่อคือ เห็ด ไข่ โดยเห็ดสงสัยคือเห็ดพิษ คือเห็ดทาน ที่นำมาประกอบอาหารวันที่ สิบ มิถุนายน หกแปด ที่ผ่านมาเวลา ศูนย์เจ็ดนาฬิกา ซึ่งผู้ป่วยมีอาการอาเจียนหนึ่งครั้งเหนื่อยหายใจไม่สะดวกแน่นหน้าอก เวียนหัวแขนทั้งสองข้างเริ่มอ่อนแรงเวลา สิบเก้านาฬิกา ห้าสิบสามนาทีนะครับลูกชายและผู้เสียชีวิตเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล มหาชนะชัย แพทย์ให้การรักษาแต่อาการไม่ดีขึ้นจึง จึงส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลยโสธรวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกแปด เวลา ศูนย์เก้าจุดหนึ่งสอง น.รักษาในห้อง ไอ ซี ยู on อี ที ที โดยต่อมาวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกแปด เวลา ศูนย์หกนาฬิกา สิบแปดนาทีนะครับ เวลา ศูนย์หกนาฬิกาสิบแปดนาทีผู้ป่วยเสียชีวิตทีมสอบสวนโรคอยู่ระหว่างสอบสวนโรคเพิ่มเติมและเก็บตัวอย่างเห็ดสงสัยเพื่อส่งตรวจยืนยันทางห้องปฏิบัติการ ทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรได้สั่งการให้หน่วยบริการสาธารณสุขทุกแห่งดำเนินการเฝ้าระวังสื่อสารและแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้ระมัดระวังในการรับประทาน เห็ดธรรมชาติเห็ด เห็ดไหนรู้จัก เห็ดไม่รู้จักไม่แน่ใจไม่เก็บไม่กินนอกจากนี้ยัง ได้ประสาน ประชาสัมพันธ์เชิงกว้างผ่านช่องทางสื่อต่างๆอีกด้วย โดยในระยะ การแสดงอาการ ของผู้ป่วยหลังกินเห็ด เริ่มมีอาการตั้งแต่ เร็วเป็นนาทีหรืออาจนานหลายชั่วโมง โดยผู้ป่วยจะมีอาการตั้งแต่เล็กน้อยได้แก่วิงเวียนศีรษะอาเจียนปวดท้องถ่ายเหลวจนถึงอาการรุนแรงไตวายตับวายและเสียชีวิตในที่สุดการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้รับประทานผงถ่านที่ผสมกับน้ำ ให้เข้มข้น ให้ข้นเหลวคล้ายโจ๊ก โดยผู้ใหญ่ใช้ สามสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมเด็กใช้ สิบห้าถึงสามสิบ กรัมเพื่อดูดสารพิษของเห็ด ในทางเดินอาหาร ไม่แนะนำกระตุ้นให้อาเจียน เนื่องจากจะทำให้เกิดความล่าช้าในการไป สถานพยาบาลและอาจเกิดบาดแผลในคอและช่องปากจากการล้วงคอ ด้วยนิ้วที่ไม่สะอาดและควรรีบไปสถานพยาบาลใกล้บ้านโดยเร็วที่สุดพร้อมแจ้งประวัติการกินเห็ดและนำตัวอย่างเห็ดที่เหลือหรือภาพถ่ายเห็ดไปด้วยรวมถึงแจ้งให้ผู้กินเห็ดจากแหล่งเดียวกันสังเกตอาการด้วยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรจึงขอให้ประชาชนเลือกซื้อและกินเห็ด ที่มีการเพาะพันธุ์จากฟาร์มเห็ด หรือแหล่งที่มีเครื่องหมายรับรองความปลอดภัย กรณีกินเห็ดจากป่าธรรมชาติ ให้เลือกกินเห็ดที่รู้จักและเคยกิน นอกจากนี้ไม่ควรเก็บเห็ดในบริเวณที่มีการใช้สารเคมี รวมถึงไม่กินเห็ดดิบ เห็ด และไม่กินเห็ดร่วมกับเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ดังนั้นเห็ดไม่รู้จักไม่แน่ใจไม่เก็บไม่กินนะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สอง สาม สาม อีกหมายเลขครับ เจ็ด สี่ อีกหมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ เมื่อโทรติดแล้วกดหมายเลขภายใน หนึ่ง สาม เก้า หรือสอบถามสายด่วน กรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง ก็ได้ครับ เกี่ยวกับเรื่องเห็ดพิษนี่นะครับ ทั้งหมดก็นำมาแจ้งสองข่าวพี่น้องอสมครับ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกแปด ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ